ลำดับที่สิบนะครับเทศบาลเมืองท่าโขลงครับ ลำดับที่สิบเอ็ดนะครับเทศบาล ลำดับที่สิบแปดนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองห้าครับ ลำดับที่สิบเก้านะครับประธานชมรมหอพักคลองหกครับ ขอเชิญท่านประธานเลยนะครับ ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอคลองหลวงครับ ลำดับที่ยี่สิบสองนะครับมูลมูลนิธิบัวเพชรครับ
บัวเพชรครับ
ลำดับที่ยี่สิบสี่นะครับมูลนิธิล่มไทรครับ ลำดับที่ยี่สิบห้านะครับมูลนิธิร่วมกตัญญูครับ กล่าวให้โอวาทกับผู้เข้าร่วมในการฝึกซ้อมแผนในวันนี้ครับขอกราบเชิญครับ
ท่าน นายอำเภอคลองหลวง ท่านพัฒนาการสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานี ท่านป้องกันจังหวัด ท่านนายก องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่น ท่าน ประธานคณะกรรมการประสานศูนย์อปพลจังหวัดปทุม ท่านผู้แทนสถานีตำรวจภูธร คลองห้า ผู้แทนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผู้จัดการการไฟฟ้า ส่วนราชการโรงพยาบาลมูลนิธิ เทศบาล องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและท่านประธานชมรมหอพักคลองหก วันนี้ผม มีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสรับชมการฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารสูงจังหวัดปทุมธานีในวันนี้ ครับผมมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งที่ ทุกท่านได้ให้ความสำคัญนะครับกับการฝึกซ้อม ในการ เตรียมการป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารสูง ทุกท่านมีความ ตั้งใจนะครับที่จะฝึกซ้อม และก็ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อย จากสถานการณ์สาธารณภัยในปัจจุบัน มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงและความถี่เพิ่มมากขึ้นไม่เกินสองเดือนเดือนหนึ่งก็เดือนเดียวเนี่ยไฟไหม้สองครั้ง ครับเพราะฉะนั้นก็ แสดงให้เห็นถึง เหตุนะครับแสดงให้เห็นถึงจุดเตือนภัยว่าขณะนี้นั้นในเรื่องของอัคคีภัยนั้นเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรานะครับและเมื่อ เกิดขึ้นแล้วนั้นก็สร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สิน ของพวกเราของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่ง ภัยที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะเกิดจาก การกระทำของมนุษย์หรือว่าอาจจะเกิดอุบัติภัยต่างๆแต่ก็เกิดความสูญเสียอย่างมากนะครับทั้งในด้านร่างกายชีวิตทรัพย์สินและในเรื่องของเศรษฐกิจ เพราะว่าเกิดที่จุดหนึ่ง มันก็ไปกระทบกับ คนอื่นๆเขาด้วยนะครับเพราะว่าสภาพสังคม เศรษฐกิจของเรานั้นเราเจริญเติบโตขึ้นอย่างมากมาย จะเห็นว่าในจุดที่พวกเรา มาฝึกซ้อมกันที่นี่นั้นก็ มีหอพักนะครับบ้านเรือนร้านค้าเกิดขึ้น ติดติดกันอย่างมากมายเพราะฉะนั้นเกิดขึ้นณ ห้องหนึ่งหรือว่าจุดหนึ่งอาคารอาคารใดอาคารหนึ่งมันก็สามารถที่จะลุกลามสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องไปได้นะครับโดยเฉพาะถึงแม้ว่า จะอยู่ห่างกันก็ตามแต่ว่ากระแสลมอะไรต่างๆมันก็อาจจะทำให้ เชื้อไฟนั้นไปลุกลามในที่อื่นได้การเตรียมการป้องกันจึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับฉะนั้นต้องฝาก ทุกๆท่านโดยเฉพาะ เจ้าของอาคารผู้ใช้อาคารต่างๆจะต้องช่วยกันระมัดระวังในเรื่องของ ไฟฟ้าในเรื่องของแก๊สในเรื่องของ บุหรี่หรือเรื่องของจุดหรือเรื่องของเหตุอะไรที่อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องฝาก ทุกท่านได้ช่วยกันระมัดระวัง และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการเตรียมการป้องกันก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น นะครับ อย่างเช่น อาคารที่พักแห่งนี้นั้นควรจะมี ถั สิ่งที่เตือนภัยนะครับอย่างเช่น หวอหรืออะไรต่างๆที่จะแจ้งเตือนเหตุที่เกิดขึ้นมานะครับซึ่งผมก็สังเกตว่า เราไม่มีสิ่งเตือนภัยเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งภัยที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิด ตีหนึ่งตีสองสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองส่วนใหญ่จะเกิดดึกๆถ้าเกิดกลางวันก็คงไม่มีปัญหาเพราะมีคนคอยเฝ้าระวังแต่ว่าพอเกิดดึกๆ หลายๆห้องก็มีการหลับอยู่ในช่วงที่กำลังหลับ แล้วไม่ทันสังเกตมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องฝากทาง เจ้าของอาคาร แล้วก็ทางท่านนายกเทศมนตรีทางท่านนายอำเภอนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายตามระเบียบในการที่จะป้องกันเหตุร้ายต่างๆ ครับชีวิตคนไทยนั้นก็มีความสำคัญนะครับแต่ถ้าเป็นต่างประเทศนี่เขาจะไม่ละเลยในเรื่องของความปลอดภัย จุดนี้ก็จะมีการเตรียมป้องกันกันอย่างเต็มที่นะครับ ฉะนั้น ในการฝึกซ้อมครั้งนี้นั้นก็เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึง จุดอ่อนจุดแข็งต่างๆที่เราได้เตรียมการมา แต่ว่าในในเหตุการณ์จริงๆนั้นเราก็อาจจะไม่ได้ เป็นแบบนี้เสียทีเดียวนะครับเพราะว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์สถานการณ์บางบางบางครั้งบางคราวนั้นเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะรุนแรงรวดเร็วและก็ฉุกเฉินแล้วก็คงไม่อาจจะ มาทำได้ตามกระบวนการขั้นตอนต่างๆแต่การฝึกซ้อมนั้นทำให้เรา รู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวในเรื่องอะไรบ้างนะครับเมื่อถึงเวลาเราก็อาจจะมีการปฏิบัติ อาจจะไม่ครบถ้วนแต่ก็ทำให้การประสานงานต่างๆนั้นเป็นด้วยความราบรื่น และวันนี้ต้องชื่นชม เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล ตลอดจนโรงพยาบาลมูลนิธินะครับที่ ได้ให้ความร่วมมือประสานงานกันอย่างดีนะครับทำให้ภาพของการฝึกซ้อมนั้นเป็นด้วยความราบรื่นและก็ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย ก็ อันนี้ก็คงต้องฝากไว้ว่า ขอให้ถือปฏิบัตินะครับเป็น เป็นระเบียบเป็นประจำวันของพวกเราในฐานะที่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตและทรัพย์สินเกี่ยวข้องกับอัคคีภัยก็ขอให้ได้ยึดมั่นหรือว่าได้จดจำในการประสานความสามัคคีในการบูรณาการกันในวันนี้นะครับเพราะเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆเราก็คงจะต้องพึ่งพาทุกๆส่วนราชการที่มาฝึกซ้อมกันนะครับก็ต้องขอฝากทาง ผู้ประสานงานทั้งฝ่ายป้องกันภัยพลเรือนจังหวัดแล้วก็ทางท่านนายกทางท่านนายอำเภอนะครับในการที่จะ ประสานงานต่างๆในช่วงที่เกิดภัยต่างๆนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วผมขอปิดการฝึกซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารสูงจังหวัดปทุมธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และก็ขอขอบคุณทุกๆท่านไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน ผู้เข้าร่วมโครงการคณะผู้จัดทำโครงการจงประสบแต่ความสุขสวัสดี และก็ขอให้รอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆขอบคุณครับ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีครับถ่ายรูปร่วมกับ หัวหน้าหน่วยงานนะครับเจ้าหน้าที่นะครับ จากหน่วยงานต่างๆนะครับขอเชิญถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นอย่างสูงครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน และประชาสัมพันธ์นะครับบอร์ดของเทศบาลเมืองคูคตนะครับ ช่วยกรุณาเก็บคืนด้วยนะครับ ขอเชิญผู้แทนนะครับ
ตลอดแล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการหอพักชมรมหอพักนะครับซึ่งได้อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่นะครับแล้วก็อีกหลายๆเรื่องหลายอย่าง
ที่ ทางปภแจกให้ตอนลงทะเบียนนะครับ ขอให้หน่วยงานที่ได้รับแจกครับส่งคืนกับทางปภด้วยนะครับ แบบประเมินนะครับแบบประเมินผลการฝึกซ้อมนะครับที่เราได้แจกให้เมื่อเมื่อเช้าตอนลงทะเบียนนะครับ หน่วยงานไหนครับ ตอบเสร็จแล้วนะครับขอขอความกรุณาครับส่งคืนให้กับทางเจ้าหน้าที่ปภด้วยครับ ครับก็ขอประชาสัมพันธ์ครับแบบประเมินนะครับแบบประเมินผลการฝึกซ้อมแผนนะครับ หน่วยงานไหนนะครับที่กรอกเสร็จแล้ว